ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาต่อใบขับขี่ และเพื่อเป็นการลดความแออัดและปฏิบัติตามมาตรการเข้มด้านสุขอนามัยนะครับ วันนี้ผมได้มีการจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue เพื่อมารับบริการในแบบวิถีใหม่ New Normal ที่กรมการขนส่งทางบกนี่แหละครับ ซึ่งวันนี้การให้บริการทุกขั้นตอนก็มีความพร้อมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเพื่อความปลอดภัยอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยขณะมารับบริการด้วยนะครับ วันนี้มาที่กรมการขนส่งทางบกนะครับ โชคดีมากๆได้เจอท่านนี้ด้วยท่านอธิบดีกรม
สวัสดีครับดรวิทย์ครับ สวัสดีครับ ครับผม
วันนี้ถือเป็นเกียรติมากนะครับเพราะมาเจอกับท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับท่านจิรุตวิสารจิตนะครับแรกทีเดียวผมเรียนถามท่านอธิบดี
ครับ
ท่ามกลางเรื่องของโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยเท่าที่มาผมทราบว่าเราจะต้องมีการลงโค้ดก่อนก็คือว่ามีการลงคิวก็คือ ดี แอล ที Smart Queue แบบ
ใช่ครับก็
กระบวนการเป็นไงบ้างท่าน
ครับก็ตั้งแต่มีโควิดมาเราก็พยายามส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่จะมาต่อใบอนุญาตขับรถหรือแม้กระทั่งจะขอใหม่ก็ตามนะครับให้จองคิวล่วงหน้าผ่าน ดี แอล ที Smart Queue นะครับ
ครับ
ที่เหตุผลต้องให้จองล่วงหน้ามากๆเพราะว่าเราสามารถบริหารจัดการจำนวนคนในการเว้นระยะห่างและก็ดำเนินการตามมาตรการสาธารณสุขได้
ท่านอย่างผมกรณีผมเนี่ยผมจอง ดี แอล ที Smart Queue มาก่อน
ครับ
แต่บางท่านบอกก็อยากมาต่อเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยทำไงดีครับ
ครับก็เรามีเจ้าหน้าที่ข้างล่างนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือบางทีก็มีพี่น้องประชาชนไม่ได้จองคิว walk in มาก็มีบางคนไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนไม่สามารถจะจองได้ไม่มีโทรศัพท์
ครับ
มาหรือเข้าไม่ถึงระบบการสื่อสารดิจิตอลนะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือคอยที่จะจองคิวให้ครับครับเอกสารที่นำมาก็ต้องคือบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่
ครับ อันนี้เป็นตัวจริงมา
อันเดิมใช่ครับ
ไม่ต้องใช้สำเนาแล้วนะฮะแต่ทีนี้เวลาที่มาต่อใบอนุญาตขับขี่การทดสอบสมรรถนะครับท่าน
ครับ ครับ
ปกติก็จะมีด้วย
จะมีครับ
การทดสอบท่ามกลางภาวะแบบนี้เรามีกระบวนการไงบ้างครับท่าน
ครับก็จริงๆแล้วการทดสอบสมรรถนะหลักๆก็คือเรื่องของสายตาสายตาก็มีประกอบไปด้วยการมองเห็นสีอันที่สองก็คือเรื่องของสายตาทางลึก นะครับแล้วก็สายตาทางกว้างที่ผ่านมาก่อนมีโควิดเนี่ยเรามีเครื่องวัดแต่ว่าเครื่องนี้มันจะต้องสัมผัสตอนนี้เราก็กลับมาใช้แมนนวลวิธีเดิมคือให้มีคนถือ
แต่มันลดการสัมผัสได้
มันลดการสัมผัส
มันตอบโจทย์ณเวลานี้
มันตอบโจทย์ครับทดสอบเสร็จหมดแล้วก็ไปรับถ่ายรูปครับเจ้าหน้าที่ก็ไปถ่ายรูปเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปให้แล้วก็สามารถรับ
ครับ
ใบขับขี่ได้เลยนะครับ
ท่านอธิบดีครับชีวิตวิถีใหม่มีการใช้เทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
เสียงตอบรับของประชาชนเป็นยังไงบ้างครับท่าน
โอ้อันนี้ต้องต้องก่อนอื่นเรื่องของการทำใบอนุญาต New Normal เนี่ยนะครับต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการแรกๆเรากังวลอยู่นะครับว่าเอ๊ะ
อืม ครับ อืม อืม
เรื่องของการที่จะจองคิวล่วงหน้าใช้แอปพลิเคชันเนี่ยจะได้ผลขนาดไหนแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวถ้าคน walk in เข้ามาเยอะๆเนี่ยเราควบคุมมาตรการสาธารณสุขไม่ได้เนี่ย
อืม
จะมีปัญหานะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆประชาชนเข้าใจ
อือฮึ
แล้วก็เริ่มคุ้นเคยในการใช้ระบบมือถือระบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับได้รับความร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องประชาชนครับ
อืม ครับผมว่าการให้ความร่วมมือก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าการวางระบบที่มีประสิทธิภาพที่รวดเร็วสะดวกและปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญจากทางกรมการขนส่งทางบกด้วยวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณท่านมากครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับดรมิ้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ